สวัสดีครับพบกับรายการฟาร์มสุขข้างบ้านความสุขเล็กๆของคนรักการปลูกนะครับรายการที่จะพาทุกท่านมาปลูกผักในกระถางสไตล์คนเมืองแบบง่ายๆนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอการ ขยายพันธุ์เคลนะครับด้วยการชำแขนงนะครับผมก็ได้ทดลองในเคล3ชนิดนะครับจะมี เคลใบหยิกนะครับแล้วก็สีเขียวนะครับแล้วก็ Scarlet kale นะครับแล้วก็ตัว Lacinato kale นะครับซึ่งจากผลนะครับที่ทำการปักชำนะครับ ก็รอดมา1ชนิดนะครับก็คือ Lacinato kale นะครับก็คือเป็นชนิดที่อึดถึกแล้วก็ทนแล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายที่สุดนะครับผม สำหรับมือใหม่นะครับที่เริ่มที่จะปลูกเคลนะครับแนะนำให้ปลูกตัวนี้เลยนะครับ Lacinato kale นะครับก็คือสามารถปลูกได้ง่ายนะครับแล้วก็ทนนะครับอัตราความสำเร็จ ในการปลูกก็สูงนะครับผมครับก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับการปักชำแขนงนะครับก็ ขายของเลยแล้วกัน ดินนะครับดินสูตรนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยเค้กอ้อยนะครับแล้วก็ปุ๋ยคอก ขี้วัวแล้วก็ปุ๋ยคอกขี้หมูแล้วก็หมักด้วยน้ำหมักถั่วเหลืองแล้วก็ EM นะครับผม ก็หมักเป็นเวลา1เดือนนะครับแล้วก็ผสมตัวนี้จะพิเศษกว่ารุ่นอื่นก็คือผสมเพอร์ไลท์เข้าไปด้วยนะครับคุณสมบัติของเพอร์ไลท์ก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูในคลิปต่อไปนะครับก็คือ ดีแหละนะครับผมสามารถนำไป ผสมดินปลูกทั่วไปในอัตราส่วน1:2นะครับผม ตอนนี้ผมก็จะขายเป็นเซตนะครับ5ถุง415 บาทนะครับรวมส่งนะถ้าสนใจก็ทักมาในไลน์ได้เลยนะครับครับผมก็ไปดู การปักชำแขนงกันเลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องไปตัดนะครับแขนงเคลก่อนนะครับผม ปูเล่โอ้ หนอนกินนะครับ ดูสิเปื่อยหมดเลยนะ <laughs> โอเคครับเราก็มาตัดแขนงคะน้าเคลของเราก่อนนะครับเนี่ยต้นที่เขาจะตายแล้วนะครับผมจะตัดแขนงเขาไปปักชำต่อนะครับ เนี่ยใกล้จะตายแล้ว <laughs> ใกล้จะไม่รอด แขนงเต็มเลยนะครับ นี่ครับ นี่แขนงติดรากมาด้วยมันเป็นแขนงเล็กๆนะครับผม เดี๋ยวตัดไปแขนงแบบไม่ติดรากดูนะครับว่า จะเป็นยังไง ติดไหม นี่นะครับ แขนงที่แบบไม่มีรากนะเราไปปักชำลองดูนะครับ อันนี้เป็นคูลิเคลนะครับเคลสีเขียวใบหยิก ต่อไปเอาเคลม่วงบ้างนะครับ Red Ball เคลโอ้ยอันนี้ล้มโอ้จะตายไหมเนี่ย นี่ครับผม นี่หักไปเลย ครับ ต้องเลือกแขนงที่ยาวๆหน่อย นี่นะครับนี่ประมาณนี้ โอเคได้ไปแล้วอันนี้หักซะงั้น
พี่เบลถึงหรือยัง
โอ้เพลีย กับจับ ต่อไปเอาไดโนนะครับไดโนเคลนะครับ นี่นะครับแขนงเต็มเลยไดโน นี่ครับประมาณนี้ หนึ่งแขนงเอาสักสองแขนง
อ๋อก็หมดทุกอย่างซะจริง
นี่ครับ เดี๋ยวเอา ที่มันสวยๆนิดนึง
ๆอย่างซะจริง
ประมาณนี้โอ้ย
ผมพยายาม
ประมาณนี้ครับ
มือมันสั่นอยู่นะก็ถือปาก
ๆเข้าใจไหมว่าอย่าซูนน่ะเอา
อย่าซูนอย่าติงคิง
ไม่เก็บไว้แม่หรอก
นี่ครับประมาณนี้ โอเค เราไปปักชำกันนะครับ ผมเมื่อเราได้กิ่งมาแล้วนะครับอันนี้คือแขนงนะครับไม่ใช่กิ่ง ก็เอามาลิดใบออกนิดนึงนะครับ เพื่อลดการคายน้ำของเขานะ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ อุปกรณ์ก็จะมีแก้วน้ำแบบนี้นะครับผมเนี่ยแก้วแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝาปิดแก้วนะครับแล้วผมจะคว่ำลงอย่างนี้นะครับ ใส่น้ำก็ไม่ต้องเยอะมากนะครับประมาณนี้ คือให้ตรงนี้มันรูตรงนี้มันไม่ให้ กิ่งเขา แขนงเขาจมลงไปนะครับเนี่ยประมาณนี้ จะได้อย่างนี้นะครับ นี่ นะครับ ผมจะชำ อันนึงสักสองแขนง ครับ เดี๋ยวดูเพลี้ยก่อนมีไหม จะมีก็เอาเพลี้ยออกก่อนนะครับ <laughs> เขายิ่งอ่อนแอแล้วมาปักชำโดนเพลี้ยอีกยิ่ง ไปกันใหญ่นะครับ อันนี้เป็นลาซินาโต้นะครับ ตัวนี้จะเป็น เรดบอลนะครับเอาใบออกเหมือนกันนะครับ ใบใหญ่ๆเนี่ยเอาออกเลย ผมก็ปักชำลงไปนะครับ ถ้าน้ำมันอันนั้นก็เทออกนะครับ อย่าให้มันท่วมใบเขานะครับเดี๋ยว จะเน่านะครับ สกาเลตนะครับ เรียบร้อยต่อไปเป็นเขียวๆนะครับ เขียวใบหยิกสีเขียว เอาใบออกเหมือนกันนะครับ ครับผมก็ ปักลงไปเลยนะครับ นี่เหมือนกัน ตัวนี้มีรากเลย <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็นแขนงเขานะครับรากเขาก็จะงอกออกมาผมคิดว่าถ้าเอามาชำก็น่าจะได้เหมือนกัน โอเคชำลงไปเลยนะครับ นี่เรียบร้อยครับผม3ชนิดนะครับมาดูกันนะครับว่า เขาจะงอก ตอนไหนใช้เวลานาน เท่าไหร่นะครับผมโอเค ครับผมอัปเดตเคลนะครับที่เอามาปักชำไว้นะครับอันนี้เป็นสกาเลตนะครับเรียบร้อยครับผม <laughs> เหี่ยวเน่านะครับไม่ติดนะครับอันนี้เป็น ฟูลิเคลเคลบายิกนะครับอันนี้ก็ไม่งอกรากนะครับกำลังจะตายนะครับ ไอ้ที่เหลือรอดนะครับแล้วก็มีรากนะครับก็คือไดโนเคลตัวนี้นะครับเนี่ย นี่ครับ ไดโนเคลแล้วก็มีรากด้วยนะครับนี่ น่าจะต้นไหนเดี๋ยวดึงออกมาดูต้นที่เขามีรากนะครับนี่ครับ สำเร็จนะครับไดโนเคลสามารถที่จะเอาไปปลูกต่อได้นะครับเนี่ย เห็นไหม มันอาจจะเป็นสายพันธุ์ที่ถึกแล้วก็ทนที่สุดนะครับในบรรดาเคลนะ ครับ อันนี้ก็เอาไปลงดินได้เลยนะครับผม อันนี้ก็เอาไว้เฉยๆนะครับไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลย เนาะ ก็ติดถือว่าโอเคอันนี้ก็มีรากเหมือนกัน ขาวๆเห็นไหมครับกล้องอาจจะไม่โฟกัสเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นกล้อง Action Cam เอามาถ่ายนี่ครับก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เด็ดใบเขาออกนิดนึงนะครับเพื่อลดการคายน้ำนะครับจากนั้นก็ เอาไปลงดินปลูกได้เลยนะครับโอเคนะครับ ครับผมจากนั้นเราก็เอาเคลนะครับที่เรา ชำไว้นะครับมาลงกระถางปลูกได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมมีรากด้วยนะครับอันนี้ก็กำลังจะงอกนะครับเนี่ย ไดโนเซล <laughs> ไดโนเคลนะครับน่าจะเป็นพันธุ์ที่อึดสุดนะครับแล้วก็ชำติดได้ง่ายสุดนะครับ นี่ครับลงไปเลยนะครับก็กดให้ดีรดน้ำเช้าเย็นก็ปลูกมันปลูกปกติเลยนะครับ เสร็จแล้วครับเคลที่เกิดจากการชำแขนงนะครับผม โอเคถือว่าได้ผลนะครับ ครับผมสำหรับการเพาะชำแขนงเคลนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับตัวที่รอดมาก็จะเป็นลาซินาโตเคลนะครับตัวนี้ เมล็ดผมกับผมก็มีขายนะครับผมก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับถ้าสนใจเนาะ โอเคครับผม แนะนำเลยนะครับให้ปลูกลาซินาโต้นี่แหละ <laughs> รสชาติดีนะครับไม่เหม็นเขียวแล้วก็ใบจะหนานะครับสามารถนำไปปั่นหรือว่าเอาไปทานสดจะ กรอบมากกว่านะครับผม มากกว่าเคลตัวอื่นนะสำหรับผมนะแล้วก็ปลูกง่ายด้วยนะครับผม ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับการขยายพันธุ์เคลนะครับสำหรับท่านที่ เพาะเมล็ดกล้าเมล็ดแล้วก็ปลูกเป็นต้นแล้วก็มีแขนงนะครับถ้าจะ เอาแขนงทิ้งก็เสียดายประมาณนี้ครับ ที่จริงแขนงเอาไปผัดเนี่ยอร่อยนะครับเคลนะครับทุกชนิดเลยเนาะเหมือนแขนงกระหล่ำทั่วไปนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางรายการนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอฝากตัว vlog ด้วยนะครับผมก็จะเป็น vlog การทำแปลงใหญ่นะครับก็เข้าไปดูกันได้นะครับในช่องฟาร์มสุขเหมือนเดิมนี่แหละครับผมก็จะลงสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม